สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็คลิปนี้มารีวิวแล้วก็มาขายเหรียญเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า มีแค่สองรายการนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าทันหรือไม่ทันกันนะครับ ก็ก็ไม่เด็ดมากแต่ก็คือก็เป็นเหรียญเด็ดเหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วนะครับ ก็จะพยายามทยอยทำลงมาให้ชมกันเยอะๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็ช่องทางติดต่อนะครับ ท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญนะครับ ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี Saranrom แปดแปดแปด เท่านั้นนะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้มีเด็ดๆอะไรบ้างนะครับ มีชุดนี้นะครับ อ่า เหรียญมันไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือเป็นเหรียญหายาก แล้วก็ผมก็ซื้อมาในราคาที่แบบราคาเท่าเหรียญปกตินะครับ เดี๋ยวชุดนี้ขายเหมาเลยนะครับ ใคร ใครได้ชุดนี้ไปก็ ก็คือโอเค ท่านเดียวนะครับ ไม่ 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 ไม่ดราม่านะครับ ให้ ให้ชุดเดียวไปเลยนะครับ ให้ดูสภาพก่อนนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ อันนี้เหรียญที่หนึ่งนะครับ อ่า เหรียญที่สอง เหรียญที่สองนะครับ <coughs> ให้ดูสภาพมันก่อนนะครับ เหรียญที่สาม เหรียญที่สามนะครับ <coughs> เหรียญที่สี่นะครับ ใครล้างเป็นไปล้างเองนะครับ เนี่ย สภาพยังดีอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญที่สี่ละ อันนี้เหรียญที่ห้านะครับ เหรียญที่หก นะครับ นี่เหรียญที่เจ็ด นี่ อันนี้เหรียญที่แปดนะครับ ก็มีบิ่นบ้างนะครับ มีดำไปล้างเองนะครับ เหรียญที่เก้านะครับ สี่หนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นที่แสงนะครับ เหรียญจริง ไม่ไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ อ่ะ เหรียญที่เก้าละ อันนี้เหรียญที่สิบนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่สิบ หรือว่าจะเป็นสองชุดดีนะครับ จัดเป็นสองชุดดีกว่านะครับ ตอนแรก ตอนแรกผมว่าจะ จะให้เหมาเลยนะครับ หนึ่งท่านยี่สิบเหรียญ แต่ว่าเออ คนละสิบเหรียญดีกว่านะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นชุดละสิบเหรียญนะครับ อันนี้ชุดที่หนึ่งนะครับ อันนี้ชุดที่หนึ่ง สิบเหรียญนะครับ ชุดที่หนึ่ง อ่า อ่ะ เดี๋ยววางไว้ก่อน อันนี้ชุดที่หนึ่งนะครับ สิบเหรียญ อันนี้ชุดที่สอง นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะครับเป็นร้อยนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสิบเหรียญ ชุดละสิบเหรียญนะครับได้ได้สองสองท่านนะครับ สองชุดนะครับเดี๋ยวคิดคิดให้ดูนะครับ ปกติผมขายอยู่เหรียญละร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวผมหาเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ อ่ะ ปกติขายร้อยขายร้อยยี่สิบนะครับชุดนี้ ขาย หนึ่งร้อย สิบห้านะครับ คูณ สิบ ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ บวกค่าส่งห้าสิบนะครับ บวกค่าส่งห้าสิบ อ่าชุดหนึ่งก็ หนึ่งพันสองร้อย นะครับรวมส่ง อี เอ็ม เอส นะครับมีแค่สองชุดนะครับ อันนี้ มีสองชุดนะครับ มีสองชุดชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตกเหรียญละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับก็มาแบ่งปันให้นะครับมาแบบใครโชคดีมาเจอก็ก็ซื้อไปนะครับทีเดียวสิบเหรียญเลยนะครับอันนี้มี สองชุดนะครับรายการแรกนะครับแล้วก็ อันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าจัดส่งห้าสิบ แล้วก็ผมมีอีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้ก็ตัวติดเหมือนกันนะครับ ชุดนี้ขายเจ็ดร้อยนะครับสองเหรียญเจ็ดร้อย สองเหรียญเจ็ดร้อยนะครับ ค่าส่งห้าสิบ อันนี้ปีสี่หนึ่งสภาพผ่านใช้น้อยนะครับมีคราบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ปีสี่หนึ่ง นะครับ นี่นะครับเหรียญนี้หนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ เหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ สิบสตางค์ทองแดงนะครับ อันนี้สภาพสวยนะครับ สิบสตางค์ทองแดงเลขหนึ่งหางยาวนะครับ นี่นะครับที่ผมเคยประกาศรับซื้อ ชุดนี้นะครับสองเหรียญนะครับขายเจ็ดร้อยนะครับ ทองแดงหางยาวหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ อ่าสิบปีสี่หนึ่ง สิบปีสี่หนึ่งสภาพสวยนะครับหนึ่งเหรียญนะครับชุดนี้เจ็ดร้อย ชุดนี้เจ็ดร้อยค่าส่งห้าสิบนะครับมีแค่สามรายการนะครับคลิปนี้มีมีชุดนี้เจ็ดร้อยค่าส่งห้าสิบ ชุดนี้สิบปีสี่หนึ่ง ชุดละสิบเหรียญสองท่านนะครับ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งห้าสิบนะครับมีแค่นี้นะครับคลิปนี้เอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับใครยังมองหาอยู่นะครับก็ มาแบบนี้นานๆมาสักครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> น่าจะไม่ทันกันหลายท่านนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอบใหม่นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ